ข้างหลังข้างหลัง
พอแล้วอย่างนั้นดีแล้ว ก็แค่แบบ
นี่คืออะไร
นิดนึง พอ แค่เอาไปดิ พอ
อ่ะธรรมะสวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับคุณครู
ๆ Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher.
Okay, very good. วันนี้วันอะไรแล้วคะลูก
วันอังคาร
วันอังคาร วันอังคารที่เท่าไหร่นะ
ที่14
14 วันอังคารที่ 14 เดือน
มกรา
มกราคมพศ
2568
68 แล้วใครยัง 67 อยู่ไหม เป็นไง2-3วันนี้ที่ผ่านมาอากาศเป็นไงคะ
หนาว
หนาวว่าได้กลิ่นตุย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 เด็กไม่ได้อาบน้ำมันเนี่ย <laughs> ได้กลิ่นตุยตุย
แต่พบอากาศ
จริงเหรอ
ดูเจ
โอ้ทาแป้งมาขาวเลย ไม่ใช่ตื่นมาแล้วทาแป้งเลยนะ
ครูคะ
ตอนวันหยุดหนูไม่ได้ไปไหนเลย
เนี่ยปากแตกเลยเห็นไหมเนี่ยคุณเนี่ยเพราะเราต้องใช้โลชั่นกับลิปมันเป็นคนเป็นทาด้วยนะ เพราะไม่งั้นปากเราจะแห้ง ผิวมันจะแห้ง ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวแบบนี้นานแล้วนะคะ
ดาลีโดทำไมปากแตก
ปากแตกโดนพ่อตบหรือเปล่าฮะไอ้เนี่ยปากแตกเพราะอากาศหนาว อ่ะวันนี้นะคะ
ชอบทาอ่อย
วันนี้ก็เลยเรื่อง วิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมสัปดาห์นี้เราก็จะเริ่มเรียนในเรื่องของ ความลับของสีดำเดี๋ยวพูดสิคะ
ความลับของสีด
ความลับของสีดำจริงๆอ่ะครูอ่ะอยากไม่อยากให้สีดำอย่างเดียวหรอก อยากให้มันมีหลากสี เพราะว่า
สีแดงสีเขียว
ใช่มันจะเกิด เดี๋ยวเราจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะอ่ะ
หนูแล้ว
อันแรกอ่ะบีหยิบกรรไกรมาให้ครูก่อน อันแรกนะคะ ครูจะให้ทุกคนทำเองเลย
ตัด
ครูจะให้ทุกคนทำเองเลย แจกทุกคนเขาเรียกว่ากระดาษกรองเดี๋ยวพูดสิคะ
กระดาษกรอง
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 กระดาษกรองนี่ใช้รอเรือหรือรอลิง รอเรือเพราะคุณครูทำไม กระดกลิ้นอ่ะทุกคนได้กระดาษกรองมาแล้ว กระดาษกรองเป็นรูปทรงอะไรคะ ทรงอะไรลูก ทรงกลมแล้วก็ทำไมลูก พับมันใช่ไหม
ให้มันตรง
นี่นางคนจะสอนแล้ว อ่ะพับแล้วนะ ทีนี้คุณครูจะทำงี้ ให้มันเกิดรู
อ๋อ
นี่ อ่ะ เกิดรูแล้ว เหมือนอะไรเลย
เหมือนรู้เหมือนแผ่นซีดีครับ
เออแผ่นซีดีเอาเหมือนอะไรอีก
เหมือนวงล้อ
เออมันวงล้อรถโอ้โหคุณเก่งเว้ย
เหมือนวงล้อในจักรยาน
นั่นแหละก็ล้อรถเหมือนกันอ่ะเหมือนอะไรอีก
เหมือนสเตอร์รถเหมือน
เออเหมือนอะไรนะโดนัทเหมือนโดนัทอ่ะต่อไป คุณครูก็จะจริงๆอ่ะอย่างที่คุณครูบอกแหละ ครูก็อ่ะเดี๋ยวคนอื่นจะเอาสีดำก็ได้นะ แต่สีดำอย่างเดียวก็ได้
ได้สีชมพู
เราควรที่ ฟังก่อน เราควรที่จะมีหลากหลาย อันนี้คือสีเมจิกที่ ลบได้ อันนี้คือสีเมจิกที่
ลบไม่ได้
ลบไม่ได้
ครูครับ
เดี๋ยวเรามาสังเกตกัน
ครูครับ
คุณฟังครูก่อนนะลูก พอเราได้มาตรงนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้คุณครูลองระบายแค่สีเดียวข้างเดียว แต่วันนี้ อันนี้คือสีเมจิก
แล้วไปแหละ
อันเล็กนี่คือสีเมจิกใช่ไหมคะ
ลบได้ครับ
ลบได้ แล้วก็ อันนี้ครูลองนะครูลองนะ
ก็ได้
คุณครูใช้สีอะไรลงไประบายข้าง
สี
สี
หนึ่ง
ฟ้า
ฟ้า
สีฟ้า ต่อไป
สีดำ
สีดำ
คุณครูจะใช้สีดำแบบอะไรคะ
ลบไม่
ไม่ได้
แบบลบไม่ได้
ได้
ลบไม่ได้อย่างเดียว
อุ้ย
อุ้ย
อย่าไปขีดที่โต๊ะเด็ดขาดนะต้องระวังนิดนึง
สีเข้มเข้ม เพราะว่าถ้าขีดที่โต๊ะมันจะลบไม่ได้
ใช่
ลบปาก
นี่
แล้วมันก็จะเลอะเลย
สีฟ้าที่ลบได้กับลบไม่ได้ และคุณครูก็จะใส่อันนี้ลงไป
ใส่กระดาษ
ใส่
เราก็ม้วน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 
เหมือนเมื่อวานเลย
ม้วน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 
ก็รู้อ่ะ
ครูครับเคยเห็นสี
เมื่อวานก็มาเออ
แบบว่า
แล้วเราก็ แย่มันเข้าไป
หนูรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แย่มันเข้าไปค่อยๆแย่นะเพราะเดี๋ยวมันขาด
ถ้ามันขาดแล้วเราจะไม่
ตอนนี้
ไม่เหมือนลูกข่าง
เนี่ย
เหมือนลูกข่างเลย
มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเหมือน
และคุณครูก็เทน้ำลงไปใส่แก้ว
รู้แล้วว่าเกิดอะไร
เหมือนเมื่อวานเลย
รู้แล้วก็ว่า
อ๋อสี
อย่างนี้
มันเกิดอะไรขึ้น
มันขึ้นข้างบน
ดูนะ
มาดูวะ มาทุกคน
ผมที่ไม่
ค่ะค่ะค่ะคุณครูณเดชน์ วาง นะคะ เดี๋ยวเราลองมาสังเกตกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มา
อ๋อสีมันขึ้นครู
ว้าว อะไรออกก่อนเลย
สี
สีฟ้า
ฮะ
ฟ้า
ว้าวสวยอ่ะ
อย่าเท้าโต๊ะนะ เดี๋ยวล้มลงไปนะกล้อง
กล้อง
ไม่เท้าโต๊ะ
พี่เลย
ให้เยอะ
เดี๋ยวทุกคนได้ทำหมดทุกคนแล้วลูก อุ้ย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 
เฮ้ยพี่แสนดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่แสนดีหนูเอา
พี่เอาก่อนครู
ว้าว
แบ่งกันใช้ก่อนพี่
อะไรมันก่อนออกก่อนเลย
ครูครับดูดิ
อุ้ย
ฮะ
นี่นะ
สีฟ้าออกก่อน
สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าออกก่อนแต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้แว่นขยายอ่ะ
อุ้ยยายฉัน
ฟ้า
สวยอ่ะ
เราไม่ได้ใช้แว่นขยายอ่ะ ก็มองเห็นด้วยตาเปล่าไหมคุณ คุณลองบอกเพื่อนดิ คุณไม่ได้ใช้แว่นขยาย คุณมองได้เห็นด้วยตาเปล่าไหม
เห็นครับ
เห็นชัดเจนไหม ชัดเจนเลยว่าสีอะไรมันออกมา
ว่าสีฟ้า
ว้าว
สีฟ้าและสีดำทำไมคะ
ไม่ออก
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 ไม่ออกนะคะ
อันนี้ก็ไม่ออก
เดี๋ยวลองดู
อุ้ยก็เลยยาย
ออกเฮ้ยมันไม่ได้สีแบบ
อุ้ยนั่ง
สวยอ่ะ
เอาแว่นขยายใส่
เจ็ดมากใหญ่
อุ้ย
ในนี้ลูก เอาแว่นขยายใส่ในนี้ก่อน
สวยอ่ะ
เดี๋ยวพี่แสนดีไปเอากรรไกรมา
แล้วมันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆครับ
พี่แสนดีไปเอากรรไกรมา
แล้วครูครับมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ใหญ่ ใหญ่เท่านี้แล้ว
เก้า
ใหญ่เท่านี้แล้ว
คนเก้าคน
ไม่ตั้งตีตา
เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะ เรามาทำพร้อมกันจะได้ไม่ผิดพลาด
โอ้ย เฮ้ยทุกคนได้
อย่าเพิ่งพับนะก็รอกันไกลก่อน
เป็นพับก็ได้เหมือนกันได้เลย
ว่าอะไรนะ Hello
ก็หอมอ่ะ
Hello
อะไร
Hello
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวกรรไกรได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรม
ว้าว
ความลับสีดำกัน
มันจะ
กรรไกรมาแล้วนะคะ ให้ทำไมก่อนลูก ให้ทำไมลูก
พับ
ให้พับ
ให้พับครึ่ง ให้พับครึ่ง พับครึ่งเลย
พับขึ้นเลย
หมดแล้วอะ
ได้แล้ว
ขอแค่อันเดียว
ว่ะนี่แล้วไอ้นี่อะไรอ่ะ ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ไม่ต้องรอ
พับครึ่งเลยแล้วก็ยังไงต่อ
พับ
ทำอะไรคะ
ปรับ
ตัดให้มันเป็นอะไร
ตรง
ไม่รู้
รูตรงกลาง ให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะลูก ไม่ต้องใหญ่ฟ้างมาก เดี๋ยวมันระบายสีแล้วมันไม่พอลูก เดี๋ยวกระดาษทิชชู่มันได้ใช้แค่แผ่นเดียว
โอ้โหใหญ่จังเลย
ตัดไม่เข้าอ่ะ
นี่
มันตัดไม่เข้าอ่ะครู
เอาบนใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้สิลูก
เอาบนเอาไป
อะไรอ่ะ
เอากระจายนี้เถอะ
อันนี้ไป
ดีไปตัดตรงไกลทองเอาไปลูกไป
นี่เบตอนนัดได้
ตักกันนะ ตัก
เก่งอ่ะ อ้าว อุ้ย มันไม่กลม มันไม่กลมเพราะหนูตัดไม่เหมือนโค้งไม่เหมือนครู หนูต้องตัดทรงเป็นรูปภูเขาอ่ะ ครึ่งพระอาทิตย์อะลูก ครึ่งพระอาทิตย์อ่ะ
อย่าได้ อย่าได้อุ้ยอย่างนี้มากันไกล
เอาสี ย ไม่ได้
ได้พอได้อยู่
ได้ได้ทำได้
อุ้ยนาฬิตัด
คู่ขา
อุ้ย ดูดิ
อุ้ยเราอะกัน
คู่ขามันเปิดไม่ได้
เฮ้ย
แล้วก็
ก็ทำไมไม่สามชิ้นทุกคนเดี๋ยวเรารอนะ
เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ
ครูคะดูนี่ดิดูครูคะ
ไม่ได้อ่ะ
อ้าวได้สองอันเหรอ
วงเท่าลูกตา
ให้พี่สันดีอันนึง
โอ้ย
เอาโอเคโอเคไม่เป็นไรมาให้ครู
วงเท่าลูกตาเลยเอ้ยเราทำเหมือนหนูอันนี้เขาเรียกว่า
เอาใครยังไม่กลมต้องพับให้มันกลมหน่อยนะ
ลูกปืด
เอามาวงกลม
พับใหม่สิลูกพับใหม่
ลูกปืด ลูกปืด
เอาหน่อยอ่ะ
ลูกปืดเอ้าหาย
ขอหน่อยหน่อยหน่อยอ่ะ
แต่ไม่ได้วงกลม
ฮะ
อันไหน
ไม่ได้สิ
เอาแล้ว
มันเป็นทรัพยากรนะลูก
อยู่ไหน
ว้าว้า
เปิดตัวดีค่ะ
ค รับ
ไหน โอ้เก่งมากเก่งมาก
ครับ
ได้แล้ว
มรกต
เก่งมากลูกของอำพลกลมต่อไปใช้ปากกาเมจิกวาดลงไป
เอาสีแด
รอสีเขียว
ง
จักเอาไม่ต้องแย่ง
ต้องสีเขียวไม่ต้องแย่งกันทุกคน
เอาสีอะไรดีอะ
ความกลมความกลมความเหลี่ยมมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าคุณครูขอให้รู้จักใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กให้ดีแค่นั้นเอง
ใช่แล้วไม่ต้องแย่ง เอาสีแดง
เสียอะไรกัน
ว้าย นี่
คุณครูนะคะให้เริ่มลงสีแล้วให้เป็นสีเดียวนะคะ ไม่ต้องเป็นสองสีเหมือนคุณครูคุณครูแค่ทดลองเฉยๆ ได้เลยอันนั้นก็ได้
โหสิ อุ้ย ผมเปิดผิดด้าน
หนาๆหน่อยลูกคุณหนาๆหน่อยหนาๆหน่อย
ครับผมเปิดผิดด้าน
ไม่เป็นไร
ถูกได้แล้ว
หนาๆหนาๆเลยเอาหนาๆเลยลูก ระบายหนาๆเลย มันจะได้มีสีออกมาให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
ตัวที่ค่ะ
ระบายอย่างเอาเจ ระบายหนาๆ
โอ้
ระบาย
ครับครับ
เช็คชื่อยังเหรอ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มเติมน้ำมาแล้วนะคะใช้อะไรมองสายตาในการกะน้ำ ใช้อะไร
พอแล้วครับ
ไหนดูซิ
ตา
ใช้ตาเก่งมากพอลูกพอลูก ต่อไปเอาใช้ชู่หนึ่งแผ่นสอดเข้าไปโอ้คุณทำแล้วทำแล้วทำแล้ว ใช้ชู่หนึ่งแผ่นสอดเข้าไปในรูตรงกลาง
การรู้ของคุณเราว่าไหน
ไม่ต้องวิ่งสิลูกเดี๋ยวหกก็ล้ม
กลายเป็นสีอะไรไม่รู้นะคุณ
มันเริ่มออกแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มออกแล้วจริงด้วย
เฮ้ยแต่ของหนูของเราอะมันออกมาเป็นสีๆเลยอะ
ดูดิ
มันมาอยู่ในเช็ดชู่
แปลกไหมว่าจริงๆอ่ะข้างบนเราอ่ะกระดาษกรองข้างบนเราอ่ะยังไม่ได้เลอะน้ำเลยอ่ะแต่ทำไมมันถึงได้
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เพราะว่าเราเอากระดาษใส่จุ่มมันในน้ำค่ะ
ทำ กระดาษอะไรคะ
กระดาษเช็ดชู่ค่ะ
ใช่กระดาษเช็ดชู่มันเป็นตัวอะไร
ตัวช่วยค่ะ
อุ้ยใครว่า
ตัวช่วยในการ
ขับเคลื่อนน้ำค่ะ
ขับเคลื่อนน้ำทำไมคะลูก
ให้มันขึ้นมาค่ะ
โอ้โหเก่งมากเก่ง
แต่ดีขึ้น
ครูค่ะใครทำไม่รู้เราไม่ได้
มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวลบเดี๋ยวลบเดี๋ยวเอานี่ลบ
แต่ดีแต่ดูของหนูดิ
ครูค่ะคุณดูดิครู
เห็นไหม ว้าวกลายเป็นสีรุ้งเลย
อุ้ยแล้วของครูกลายเป็นสี
เห็นไหมคะ
ของหนูกลายเป็นสีตอนแรกหนูระบายไปสีเดียวไม่มีสีเขียวหนูระบายไปสีส้มแล้วก็สีม่วง
แต่ด้ามันเยอะเกินไปแล้วนะ จะเอาสีดำเลยเหรอ
ใช่ นะคะ พอจะสรุปผลการทดลองได้ยัง สรุปได้ยัง
สรุปได้แล้วครับมันเป็นสีม่วงกับสีส้มแล้วก็สีเขียว
สรุปได้แล้วก็คือว่า
เราไม่ทำให้
สีที่ไม่ได้กันน้ำสีเมจิกที่ไม่ได้กันน้ำมันจะอะไรคะ
มันจะไม่ออก
มันถ้าไม่กันน้ำอ่ะ
มันจะออก
มันจะออกมันจะละลายมาใช่ไหมมันจะกระจายออกไปเป็นสีที่
อ้าวอยู่ทีละสี
ทีละสีอ้าวสวัสดีค่ะเยซู
ครูคะ
อัมพลของอัมพลเป็นไงคะลูก
ครู ของคนเปลี่ยนไปเลยอะครู
โอ้กระจายเลย แล้วไหน มีกันตะพลไม่ได้ใช้สีเมจิกที่ ลบไม่ได้นะคะ
ผมใช่นะครู
ใช่กันตะพลใช้สีเมจิกที่ลบได้
อ๋อนี่
มันก็เลยทำไมคะ
ยังครูเพราะว่ายังไม่ขึ้นเพราะว่า
มันไม่กระจายเลยตัวของกันตะพลไม่กระจายเลย ใส่เข้าไปในแก้ว
โอ้คุณ
ไหนดูซิณเดชน์
คุณดู
ได้นิดเดียวครู
ของไอ้นี่ดิครู ได้อ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ครูครับของหนู
มาเลย
สรุปการทดลองครั้งนี้ก็คือปากกาเมจิกที่ ลบไม่ได้
เปลี่ยน กับลบได้ครับ
กับลบได้มันแตกต่างกันตรงที่ทำไมคะ
ครูค่ะของนาฬิกาเป็นดอกไม้
ฮะ
อ๋อใช้ไฟลุง
ไหน
พ่อหนูปีดอกอันตัน
อ๋อโอเคสวยนี่ เด็กๆดูนะคะสังเกตตอนนี้คุณครูนะคะให้พี่แสนดีทำขึ้นมา2อันเป็นปากกาเมจิกที่ทำไมคะลูก
แต่ว่า
ลบไม่ได้นะคะปากกาเมจิกที่ลบไม่ได้สีน้ำเงินอันหนึ่งและสีดำอันหนึ่งดูสิคะว่า ระหว่างสีมันจะช่วยมันจะแตกต่างกันไหม มันจะดูดซึมเหมือนกันไหม ใส่เลยค่ะ ต่อไป
เขาเป็นสีกับแป้ง
เด็กๆสังเกตนะลูก เด็กๆสังเกตนะลูก ของคุณสวยอ่ะเป็นสีรุ้งเลยอ่ะ
ครูครับ
แต่อีกข้างหนึ่งไม่ละลายเห็นไหม สังเกตค่ะลูก
ครูครับสวัสดีค่ะ
พอมาด้วย
ครูครับดูนี่นะครับ
นะของดำก็สวยดำเป็นสีรุ้ง
คุณครูครับ
มาดูดิคุณ
แล้วก็อีกข้างหนึ่งทำไมคะดำ
ไม่
ไม่ละลายอุ้ยอุ้ย
เขาบอกมีสีเหลืองแสงเลย
อุ้ย สีมันไหลไปตรงไหนคะลูก
เมื่อไหร่มันจะขอบ
มันไหลไปตรงขอบแล้วตอนนี้นะคะ ดูซิระหว่างสองสีนี้มีอะไรเกิดขึ้นไหม
ไม่มีเลย
ระหว่างสีน้ำเงินกับสีดำมีอะไรเกิดขึ้นไหม
นี่
สีน้ำเงินเริ่มแตก
ฮะ
สีน้ำเงินเริ่มขึ้นแล้วคุณ
ขึ้นเหรอ
เริ่มแล้ว
ขึ้นไหม
ขึ้น เหมือนขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
แสดงว่าสีดำเนี่ยมันมีความอะไรมากกว่า ความอะไร
ความหนา
ความหนาความเข้มข้นใช่ไหมมันเลยไม่สามารถทำให้สีดำทำไมคะลูก
แตก
แตกกระจายออกไปได้ ส่วนสีต่างๆสีอื่นๆ
อุ้ยหัวใจ
เอ๊ะแต่ครูงงเนอะว่าทำไมน้ำมันเปียกตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยมันก้อยเลย
นี่เนี่ยก็เปลี่ยน
ใครรู้ซิว่าทำไมน้ำมันเปียกขึ้นมาได้
เพราะ
เพราะว่า
กระดาษเช็ดชู่มันดูดขึ้นมาครับ
เก่งมากเยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกเก่งมากนะคะ
เฮ้ยดูของนาเดชดิ
สรุปผลการทดลอง
โอ้โอ
เด็กๆจ๋าสรุปผลการทดลอง
นาเดชดิ
สีใดที่ดูดซึมน้ำได้ดีที่สุด
แล้ว
หาเด็กๆหันมาทางคุณครูสีใดที่ดูดซึมน้ำได้ดีที่สุดคะ
สี
สี
ฟ้า
น้ำเงิน
สีฟ้าครับ
สีฟ้าเหรอ
สีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเหรอ
สี
สีดำ
ฟ้า
สีดำ
สีดำ
มันไม่สามารถทำอะไรได้เลย
แต่มันออกมาเป็นสีน้ำตาลนิดๆครับ
นะคะ เวลาผลสุดท้ายมันจะสีน้ำตาลนิดๆใช่ไหมแสดงว่ามันละลายได้ไหม
ละลายไม่ได้
ได้สิแต่ว่ามันละลายได้น้อยที่สุดถูกเปล่ามันเลยกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะจบการทดลองอะไรเอ่ย
วิทยาศาสตร์
บ้านวิทยาศาสตร์ในหัวข้อ ความลับ
ความลับของสีดำ
เก่งมากปรบมือให้กล้องหน่อยความลับของสีดำนะคะเพราะฉะนั้นสีอื่นนี้ละลายเกลี้ยงเลยนะคะ
สองใบเลย
เดี๋ยวเราคุณครูจะให้ตั้งไว้นานๆให้ตั้งไว้นานๆเราลองมาทำเป็น
ครูคะดู
สีอื่นบ้างไหม
เอา
ได้เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำนะคะ
เย้